สวัสดีครับผมนี่เป็นการทดสอบนะครับผมไมค์ยี่ห้อ Electro-Voice นะครับหรือ อี วี นะครับ รุ่น H Home นะครับ M-Man นะครับสองนะครับหรือ เอช เอ็ม ทู นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับเราได้พรีวิวไปแล้วนะครับเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสวมใส่นะครับผมแล้วก็ห่างจากปากของผมเนี่ยประมาณเอ่อประมาณปากล่างนะครับห่างประมาณน่าจะประมาณสักสองเซนนะครับ อันนี้เป็นเสียงนะครับที่มาจากตัวไมค์นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ใส่หูฟังนะครับในการฟังนะครับเพราะว่ามันจะได้แยกแยะโทนเสียงได้ง่ายนะครับเพราะว่าไมค์ตัวนี้มันจะมีเสียงห้องของผมนะครับเพราะว่าห้องผมมันเป็นมันไม่ได้ห้องที่เป็นอะคูสติกนะครับ มันจะมีเสียงต่างๆมากมายนะครับ เสียงรถเสียงอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองอ่านบทความนะครับสักประโยคหนึ่งนะครับ เมื่อสายฝนโปรยปรายนะครับ อากาศก็เย็นสดชื่นตลอดทั้งวัน ใครที่ไม่ชอบมีเหงื่อหรืออากาศที่แสนร้อนในเมืองไทย ฟ้าฝนคงเหมือนฝันสำหรับการท่องเที่ยว ไปสัมผัสกับธรรมชาติต้นน้ำลำธารที่แสนชุ่มฉ่ำทำให้ทุกการเดินทางเปลี่ยนไปด้วยความชิล โดยเฉพาะเมื่อหลังฝนตก เราจะได้พบกับบรรยากาศเฉพาะตัวของฤดูกาลนี้ นั่นก็คือกลิ่นของไอดิน ความอิ่มเอมของธรรมชาติ เย็นกาย เย็นใจ เที่ยวที่ไหนก็มีความสุขครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับที่มาจากการต่อไมค์นะครับผมเข้ากับตัว preamp นะครับ ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็เข้า audio interface นะครับ ผ่านสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ปกติเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา อี คิว กันดูนะครับ อันนี้ผมต่อนะครับกับ audio interface ของ Steinberg นะครับ อ่า อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเป็น High Pass Filter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงในโหมดของ High Pass Filter นะครับ อันนี้ปิดครับผม เสียงนะครับ อันนี้คือปิด High Pass Filter นะครับ เปิดนะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ อี คิว นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Swift Sport นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนออโต้นะครับ อันนี้นะครับ จะยกเสียงกลางขึ้นมานิดนึงนะครับ พยายามดูตามรูปนะครับผม มันจะบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็น อี คิว นะครับ นะอันนี้ก็จะยกนะครับ เสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นี่เป็นการทดสอบครับผม สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบครับผม สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับผม นี่คือการทดสอบนะครับ ไมค์นะครับผมจากยี่ห้อ Electro-Voice นะครับ รุ่น เอช เอ็ม สอง นะครับ หรือ H-Man นะครับ อ่า H Home นะครับ M-Man แล้วก็สองนะครับ นี่นะครับ จะมีการยก อี คิว ในระดับนี้เลยนะครับ ซึ่ง ซึ่ง อ่า เดี๋ยวผมจะลองดูสักตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ เอาเป็นประมาณนี้ก็น่าจะ น่าจะได้นะครับ ลองลองประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด reverb นะครับ อันนี้เป็น reverb ประเภท hall นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ reverb ดูนะครับ Test two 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 นะฮะ นี่ก็จะเป็นเสียงผ่าน reverb นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะลองพูดบทความเมื่อกี้ใหม่นะครับ เมื่อสายฝนโปรยปลาย อากาศก็เย็นสดชื่นตลอดทั้งวัน เราไม่ชอบใครที่ไม่ชอบมีเหงื่อ หรืออากาศที่แสนร้อนในเมืองไทย หน้าฝนคงเปรียบเสมือนฝันสำหรับการท่องเที่ยว ไปสัมผัสกับธรรมชาติ ต้นน้ำลำธารที่แสนชุ่มฉ่ำ ทำให้ทุกการเดินทางเปลี่ยนไปด้วยความชิล โดยเฉพาะเมื่อหลังฝนตกนะครับ เราจะพบกับบรรยากาศเฉพาะตัวของฤดูกาลนี้ นั่นก็คือกลิ่นของไอดิน ความอิ่มเอมของธรรมชาตินะครับ เย็นกายเย็นใจ เที่ยวที่ไหนก็มีความสุขนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียงที่ผ่าน อี คิว Compressor แล้วก็ Reverb นะครับ เดี๋ยวลองลองเพลงสักท่อนหนึ่งนะครับแค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉันและเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ ว่าพรุ่งนี้จะดีเช่นไร นะครับ ก็เป็นการร้องเพลงนะครับ เดี๋ยวก็ลองปิดนะครับ อี คิว นะครับ แล้วก็ปิด Reverb นะครับ ก็ถ้าร้องนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย เดี๋ยวลองเปิด อี คิว นะครับ เสียงน่าจะประมาณนี้นะครับ แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน นะครับก็เป็นการทดสอบนะครับ ส่วนของไมค์นะครับ นะก็จะเป็นส่วนของไมค์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผม สำหรับไมค์ของ Electro-Voice นะครับ รุ่น เอช เอ็ม ทู นะครับ หรือ H Home นะครับ M Man แล้วก็เลขสองนะครับ ตัวนี้เข้าไปดูสเปคได้ในเว็บไซต์ของ Electro-Voice นะครับ หรือพิมพ์คำว่า เอช เอ็ม ทู Specify นะครับ ก็ จะเจอสเปคเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ราคานะครับ ประมาณ หมื่นนิดๆนะครับผม สำหรับตัวไมค์อย่างเดียวนะครับ ไม่รวม belt pack นะครับ ไม่รวมตัวรับนะครับ แล้วก็ไม่รวมอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบพระคุณครับ